โห ดูรูปมันแปลกตามากเลยอิแม่โคตรตื่นเต้นเลยตอนเนี้ย
เอาเล่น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  อีซี่ไป ไปไหน
แต่ตูเลนไอตูดไอตูดไอตูดได้แล้วเนี่ยได้ ฝังไว้ฝังไว้
ตาทับตีเลย
กูเล่นอยู่ล่างกูเล่นอยู่ล่างกูเล่นอยู่ล่าง กูเล่นอยู่ล่างนะ
โอ้โหคิกซี่
วัน เล่นเล่นได้เล่นเลย
ได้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 
สวย โอเคไปครับ
เฮ้ยคิกซี่จะตาย
ได้ได้ได้
แต่
มีมีทุบมีทุบเอลสุมีทุบเอลสุ
เงาแล้วอ่ะ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
อ่ะสวัสดีจ้ะนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันรอบดึกนะ วันนี้เรามีนัดลงถ้วยกันนะคะ <laughs> วันนี้อีแม่มีนัดลงถ้วยนะฟีฟ่าไปไหนแล้ว ยังไงเนาะโอ้ my god
นี่น่า follow pass
โหดูรูปมันแปลกตามากเลยอีแม่โคตรตื่นเต้นเลยตอนเนี้ย
ไปเลย ฟาร์มแดงก่อนนะ ฟาร์มแดงก่อนนะ
เอ
มันจะไปเกี่ยวนะระวังมันเกี่ยวนะ
ต้องเดินโซน
ได้ได้ เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้
I roam wherever I please.
อยู่ไหมไม่อยู่
ไปกดอีกตัว
อุ้ยอุ้ยเอลสูโดนแล้ว กำลังไปกำลังไป คิกซี่อยู่ในพุ่ม คิกซี่อยู่ในพุ่ม ใจร่มๆนะ
I roam wherever I
ใจเย็นๆเล่นเหมือนที่เราเล่นเมื่อคืนนี้ เป็นไรอ่ะ
โดนนะคิกซี่อ่ะ
ตายแล้วขึ้นบนแล้ว
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ขึ้นบนแล้ว ตัดซี่เลยครับอย่างเงี้ย
Will once again be ours.
กูเล่นมาละ
เรียนมา
ตูดเลนมาตูดเลนมามีหน้ามามีหน้ามา โอเคโดนอยู่ไปเจ็บเจ็บอยู่ เอาเล่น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  อีกที่ไป ไปไหนไปไหน ไหนพอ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 
พอละถอยถอยถอยพอละถอยเลือดน้อยเลือดน้อย พอละพอละอีแม่ไปละ อย่างน้อยได้ตัวหนึ่งก็ยังดี รายงาน carry carry ไม่แย่งป่าฝั่งตัวเอง <laughs> ไปแล้วพี่ไก่ ตายแล้วลงถ้วยลงถ้วย
อะไรอ่ะ
เอลสูมันตึงอ่ะพี่เอลสูมันตึงอ่ะพี่
<laughs> นี่เอลสูมันตึง <laughs>
สู้สู้เติงเติง
เออใจร่มๆใจร่มๆมีหน้ามันดึงอยู่แล้วมีหน้า
น่าสบายดีไหมครับ
รอรอลุกรอลุกเลยเรา มาวางแต่ตูเลนไอ้ตูดไอ้ตูดไอ้ตูดได้แล้วเนี่ยได้ ฝังไว้ฝังไว้
ตาทันทีเลย
ตัวเล่นอยู่ล่าง ตัวเล่นอยู่ล่างตัวเล่นอยู่ล่าง ตัวเล่นอยู่ล่างนะ
โอ้โหคิกซี่มาถอยก่อนพอพอได้ตัวเดียวพอ พอก่อนพอก่อน ได้ทีละตัวแล้วก็วีรีเลือดเนี่ยก็ยังดีนะ <laughs> สวัสดีพี่ไก่ด้วยพี่ไก่วันนี้ stream ถึงกี่ทุ่มวันนี้ แอดมินของเรานะเมื่อนี้คันสิแบบว่าเอ้ยไปลงถ้วยซื้อว่า stream กันจังไหนอยู่กันเลย stream ไปเลยฮามีช็อตเด็ดๆไปตัดลงช่อง YouTube นะ ค่อยๆไปเรา อยู่ในพุ่ม คิกซี่ ไปตะล่อมเอาดาร์กนะ
ตาก่อน ผมเอาเป้าอ่ะ
ตูเรนได้ไปละ
I am never alone.
รอกาลีรอกาลีกาลีมากาลีมา เฮ้ยได้ไว้โอได้ไว้โอ ตูเรนมา
ไปป่ะถอยนะถอยนะ ลองทุเรียนขึ้นไป วัน ไปเล่นได้เล่นเลย
ได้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 
สวย โอเคไปครับ
ได้ฮะได้ฮะ
ก็ตึงอยู่นะพี่พี่ไก่ดูพี่ก็ตึงอยู่นะพี่
เวท เวทเวท
ซึบหายหายไหม
ไม่หาย
ออกได้ ก็งั้นงั้นแหละแบกพี่ตอนบ่ายไม่ได้เลย
โอ้
มาดิ
เฮ้ยตูเลน
อะไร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 
สวย ใจร่มๆเราใจร่มๆเราต้องเล่นใจเย็นๆไวโออยู่นี่ตัวเดียว
I roam wherever I please.
กิกซี่มาเติมบนแล้วนะ
ที่ที่เหยียบแถบละ
เราเช็คกลางให้อยู่บนเลย
เจ็บนะเจ็บนะ
โดนไวโอโดนไวโอ เอาได้ตัวนี้ก็เอา อู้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 เจ็บเจ็บอีแม่เจ็บ เจ็บเจ็บถอยก่อนเรา
ไปได้กลาง ตะลวงกลางแล้วตะลวงกลางได้แล้ว
โอเคครับโอเคครับ
เอากรดีกว่า
ไม่ต้องห่วงพี่น้ำพี่น้ำบอกว่าดูแลตัวเองได้
เพิ่มความครูเพิ่มความครูเนาะพี่ไอ้
<laughs> เพิ่มความคูล เดี๋ยวรวมๆเราค่อยๆเล่นแบบนี้แหละค่อยๆตะล่อมไปทีละป้อม ไหวไหมน้ำ
มาขึ้นบนนะ
มาแล้วใช่ไหม
สบายแล้ว ผมเคลียร์กลางก่อน
ดูเล่นมาแล้ว
เตรียมมาละ
ไบโอไม่มีเลือดเล่นนะ
คุณได้ป่ะ
มันเห็นแล้วว่าไอ้แม่กดฝังไปแล้วมันเห็นแล้ว
เฮ้ยคิกซี่จะตาย
ได้ได้ได้
แตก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 
โอ้โห เราต้องมีสติมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> เอาเอาจริงๆจริงจังก็ได้อยู่นะ
ถ้าเล่นดีอะเล่นได้
เออเล่นดีๆเล่นได้เราใจร่ม
ตายแดงไม่ต้องเล่น
ๆเราใจร่มๆได้ป้อมได้ป้อม
แดงต้องมี อุ้ยลมเย็นๆฝนมาจะมาปะเนี่ย
ป่าเราก็คือป่าเออป่าเขาก็คือป่าเรากิกซี่อยู่ในพุ่ม
ไปบ้านพี่น้ำผมกำลังไปนะ
ใจร่มๆเราใจร่มๆมีฝังมีฝัง
เจ็บ
โอ้โห
มีฝัง
ป้อม โอ้ย
เจ็บ เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
ตายป้อมกันหมดอ่ะข้างล่าง
โอ้ยอีแม่โดน โอ้ยโอ้ย
แม่ขึ้นบนไหม
ตายป้อมกันหมดอ่ะข้างล่างอ่ะตายป้อมกันหมดเลย
ตายละ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างถอยกันนะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ได้สักตัวไหม สุดยอดสุดยอด
ไม่ได้
พยายามเล่น safe safe นะเล่นดีๆนะเล่นได้แต่ที่เล่นไม่ได้เพราะ carry ไม่ดี
พี่น้ำขึ้นบนเลยครับพี่พี่น้ำขึ้นบนเลย
ไปไป
เอา dark เอา dark แปดนาทีเอา dark เอา dark แปดนาที
ไปเปิดเลยครับ ฝนมาแน่อ่ะดูตรงแล้ว
แพนด้าโอ้ยแพนด้าเอาเอลสู
แข็ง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 
อุ้ยมีหน้าไม่ตายโอ้ตายอยู่ มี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 
ไป ไปแล้ว
มีมี
หมีหมีหรอหมีหรอฮะหน้ามีละ
มีขอมีขอ
เอาดาร์กเอาดาร์กเลยเอาดาร์กเลย
เดี๋ยวเคลียร์คลิปรอดังนะ
เอาดาร์กละ
เคลียร์คลิปรอดักแล้วนะ โซนไหมไม่ต้องโซนนะตีนะ
ครับ
ตีเลยครับ
ตีเลยเลยครับ อุ้ย โอ้ย เชเช อ่าฝนตก
มันอันตีแล้ว
อ่า อ่าคอย
คิกซี่คิกซี่จะตายโอ้คิกซี่จะตาย
ฝนตกเสย
ดูเรน
I do not bow to time.
ดูเรนเฮ้ยเฮ้ยไวโอมา
เฮ้ยจะตาย อุ้ยจะตาย
ป้อมเลยป้อมเลย
ตาย
พอแล้ว
เมดจะตายเมดจะตาย เมดจะตาย อุ้ย ป่าเราตาย แต่ได้อยู่ไม่เป็นไร ไปเลยน้ำไปเลย ฝังฝังหมีฝังหมี
โอ้ฝนสาดว่ะ
ทีมนู้นไม่ได้ดิ้นเลยอะ ทีมนู้นไม่ได้เล่นเลยอะสงสารจัดเลย
เออ โอ้ยอย่าดีอย่าดี <laughs> ไม่ต้องสงสารกดได้หมดเลย <laughs> ขอไปรีเลือดก่อนได้ไหมอ่ะ
ป้อมเราอยู่ครบนะ
ป้อมเรายัง
เออ
โดนตะกิดมึงอยู่ งั้นเรา
<laughs> เล่นดีๆขอไปรีเลือดก่อนนะใจร่มๆนะน้ำยืนก่อนเด้อ
น้ำน้ำน้ำ
I roam wherever I please.
เราค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นตะล่อมตะล่อมอ่ะ
ป้อมป่า
น้ำโดนแล้วน้ำอ่ะน้ำลากออกมาน้ำ กำลังไปนะกำลังไป
ใจเย็นหน้าใจเย็นหน้าขอมังกรก่อนหน้า
มา
มังกรจะได้ตีอย่างแรง
อยู่ในพุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มนี้
โอเคเดี๋ยวลากบนมาก่อน
อุ้ยจะตาย
นี่พุ่มนี้ โดนฝังหมดเลย
มาละ
แพนด้าแพนด้าไปหาแพนด้าเอาแพนด้าก็ได้นะ มีตัวหนึ่งหลุดสวย เฮ้ย
โอ้ย
คลิปบนไม่สวยอะล่างด้วยเราไปเคลียร์คลิปกันนะ
ใช่เคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวไปออเดี๋ยวตายกันมา
เคลียร์คลิปก่อนปะ
เดี๋ยวบันเทิง
อย่าไปฝืนมากนะครับ
เออ คลิปไม่สวยคลิปไม่สวย
เดินมาก็สวนกลับแล้วจบเลยนะ
มันเป็นทูเลนด้วยนะ
ดาร์กจะเกิดในอีกสี่วิ ดาร์กเกิดดาร์กเกิด
รอดักเลย รอดักก่อนนะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย ไม่เน็ตหน่วง
เน็ตหน่วงเฮ้ยอย่าหน่วงอย่าหน่วงอย่าหน่วง เอ้ยหน่วงจริงว่ะ หน่วงจริง
มันมันหน่วงแป๊บนึง
Soul burns bright forever.
หมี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 
บ้านเราฝนตก
หมีโดนหมีไม่โดน
โอ้มีหน้าพลิกละมีหน้าพลิกละ
น้ำไปจับมันมาสักที มาสิ่งนี้
เร็วล่ะเร็ว
ถ้าได้นะ
กระแทกหน้าทีหายนะ
I roam wherever I please.
ดูเลนเจ็บ
เจ็บมาก หมีอ้อมหลังหมีอ้อมหลัง หมีอ้อม
เกินอ่ะถอยก่อนก็ได้นะ
หมีหมีทุบหมีทุบเอลสุหมีทุบเอลสุ
เหนียวแล้วอ่ะ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
ตูเลนโดนฝังตูเลนโดนฝัง โอ้ย ฟิกออก <laughs> เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิป
เราที่ก่อนก็ได้ที่ก่อนก็ได้
ไป ไปเราไป ลงถ้วยคนเดียวก็ได้คนมันใจเนาะวะติเอา ไอ้ไก่ลงถ้วยอยู่ติ
อยากเจอพี่ไก่อ่ะ ขอเจอพี่ไก่ละ
เออ
คุณแซนเดอร์
คุณแซนเดอร์ดิ คุณแซนเดอร์เขาหน่อยแล้วก็บอกลงลงถ้วยคนเดียวก็ได้
เจอครับวัยรุ่น
มีคนจะตายมีคนจะตาย
ดาร์กใหญ่จะเกิดนะ อีกครึ่งนาที
โอ้โหอีซี่อย่างเจ็บ
เราได้อีกก็ได้ ไปเราไป
เล่นนะไม่แทงเล่นนะเข้าป้อมเลย
เอาเลยกดดันเลยกดดัน อุ้ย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 น้ำเกือบตายถอยก่อนถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้
ตายตาย
ได้ไหมได้อยู่นะ
ไปไปไป แบบนแบบนแบบนบนเข้า เยี่ยม ถอยเลยก็ได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บขวาง
ตายไหม
โอ้โห
ตาย
ปุ้ม
ตาย
เปี้ยงเปี้ยง
ตายละตายละ
แม่ไอ้นี่ไปพอดี
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึดยึดป้อมนะ
มามาเอาดักเอาดัก
มาดักเลยมาดักเลยผมเป็นเอลสูไหวอยู่เอลสูไหว
มาดักมาดัก
ตายแล้วครับ
มันน่าจะมาเอ่อเวทเรานะ
มันต้องเคลียร์ครับมันต้องเคลียร์มันต้องเคลียร์เลย
คิดว่า เคลียร์มานี่ไงมันอ๋อน้ำโอ้โหตกใจหมดเลยตกใจทีมตัวเอง ขอไปรีเลือดอีกสักรอบหนึ่ง ขอไปรีเลือดอีกสักรอบหนึ่ง
ห้าพันเลยเหรอ ยิงทีห้าพันเลยเหรอ
ใครเหรอ
โอ้ยิงห้าพันเลยอ่ะ ห้าพันแปด
เอลสัวเหรอ
ต้องเป็นรู้อยู่แล้วครับ
อ๋อรูป <laughs> อ๋อเหรอ นี่ มันต้องเป็นรูปอยู่แล้ว จัดไป
อ่าอุ้ย
ไปลากมันมาน้ำ
ไปเกินบน
น้ำไปลากมันมา
ตายนะ จะตาย สวย
ปากปากปากอุ้ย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  คลิปคลิปคลิป
อุ้ยจะตาย
ตีป้อมตีป้อมเราตีป้อมเราตีป้อมเลยเราตีป้อมเลย
โอเคสวย
เราไม่รอ สุดยอดทุกคนนะ สุดยอดเราได้มาแล้วนะคะเรา โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่พรุ่งนี้นะเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะเที่ยงนะเป็นต้นไปเด้อทุกคน
โอเคครับโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเราแยกย้ายกันเจอกันพรุ่งนี้เด้อนะคะไปแยกย้ายทุกคนแยกย้าย ไปแล้วขอบคุณมากบ๊ายบายทุกคนคุณอะฟังออกได้ยินมาไปแล้วไปแล้วเสียว บ๊ายบายจ้านะ
Ven.